กับแฟนๆอีกแล้วอีกหนึ่งครั้งเป็นไงบ้างคะ
ก็ ดีใจผมว่าโปกับผมคงคิดเหมือนกันคือดีใจมากเพราะว่า
ดีใจ
ผมคิดว่าเวลาผ่านไปเร็วแต่ว่าความทรงจำ แฟนๆทุกคนยังแบบ เติมเต็มให้กันตลอดก็ต้องขอบคุณมากๆครับฟาร์มเฮาส์เหมือนกัน
อืม ใช่ เพราะว่ามีฟาร์มเฮาส์ก็เลยได้เจอกับแฟนๆในวันนี้
ครับ
ครับ
ได้มาแบบมี moment พิเศษพิเศษร่วมกันเนาะกับกิจกรรม exclusive ด้วยกันอะไรอย่างงี้
ได้มีกิจกรรมแล้วซึ่งกิจกรรมแต่ละอันก็คือผมกับพี่มายเขินกันมาก
ครับผมครับ
มันมันเหมือนมันไม่ได้ทำงี้มานานแล้วเนาะเพราะมันไม่ได้มีกิจกรรมที่แบบใกล้ชิดกับแฟนคลับขนาดนี้มานานมาก
บางอันชีวิตนี้พี่ก็ไม่เคยทำครับบางอัน ครับ
อยู่กับฟาร์มเฮาส์มาสองปีแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกต้องขอบคุณฟาร์มเฮาส์
อืม
ว่าว่าฟาร์มเฮาส์ก็เป็นเอ่อเป็น เป็น product แรกๆที่
ที่อยู่กับเรามานาน
เอ่อใช้ให้เกียรติแล้วก็ร่วมโอกาสร่วมร่วมงานกับทาง
อืม
Be On Cloud กับ KinnPorsche The Series ก็ถ้าไม่มี ฟาร์มเฮาส์ตอนนั้นที่สตาร์ทมาด้วยกันมันก็อาจจะไม่ เติบใหญ่มาแบบตอนนี้ครับต้องขอบคุณฟาร์มเฮาส์มาก
อืม ใช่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 แล้วก็อีกอย่างหนึงคือมันเป็นแบรนด์ <coughs> เป็นแบรนด์ที่มันเกิดจากคนไทยอ่ะ
ๆครับ
แล้วเราก็ดีใจมากๆที่แบบเราได้ร่วมงานกับแบรนด์ที่เกิดจากเมืองไทย เพราะเราก็เป็นค่ายที่เกิดจากคนไทยด้วยกันเองเหมือนกันชื่อ Be On Cloud เลย
อืม อืมครับ
โอเคก็ฝากกิจกรรมเนาะติดตามฟาร์มเฮาส์ให้แฟนๆแบบติดตามฟาร์มเฮาส์ได้
ฝากฝากกิจกรรมกับแฟนๆหน่อย
ก็ฝากฟาร์มเฮาส์ด้วยนะครับก็ จริงๆผมคิดว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่น่าจะ ได้รับประทานฟาร์มเฮาส์อยู่แล้ว
ใช่
แต่ที่อาจจะยังไม่รู้คือฟาร์มเฮาส์มี product มากเยอะมากแล้วทุกอันผม
อืม
confirm ว่าอร่อยอันนี้ไม่ใช่เพราะขายของเพราะเราเป็นแฟนคลับฟาร์มเฮาส์ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเรากินมาตลอดเรารู้สึกว่า
ใช่
ทุก product มีคุณภาพแล้วก็ถ้าคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรวันนี้หรือพรุ่งนี้เช้าจะกินอะไรก็เลือกฟาร์มเฮาส์อันนี้ในฐานะผมฝาก
ผมก็เหมือนผมว่าฟาร์มเฮาส์แทรกซึมอยู่ทุกที่ที่เราไป
ครับ
แบบอย่างเวลาผมออกกองหรือเวลาไปแบบตามที่นู่นที่นี่อย่างเงี้ย ทุกคนก็ติดฟาร์มเฮาส์ไว้ไว้หมดเลย ผมว่า
อืมอันนี้จริง
มีฟาร์มเฮาส์คือถูกต้องต้องติดบ้านไว้
ครับ
โบอย่าอย่าเท้าโบนะเดี๋ยว
โอเค ครับ
โอเคโบขอ
เกือบได้ตั้งไมค์ใหม่แล้ว
พี่ขอถามถึงโปรเจกต์เอ่อ S ก่อนดีกว่า เพราะว่าก็เปิดออกมาแล้ว
ครับ
S วันที่จีนเป็นยังไงบ้างคะเราที่มาเราไปได้ร่วมงานอันนี้ได้ยังไง
ก็มันเกิดจากการที่ เรา ทาง Be On Cloud ร่วมมือกับ ไอ ซี อี แล้วก็เอ่อ ทางทีมงานของเราเนี่ยก็ไปคุยกันว่าเฮ้ย เราอยากเปิดตลาดที่จีนนะ มันมีมันมีทางไหนที่มันไปได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบมันจะเกิดขึ้นยังไงได้บ้าง แล้วอะไรที่ เราน่าจะทำได้แล้วก็เหมาะสมแล้วก็เข้ากันได้ดีอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง
อืม
Be On Cloud กับ ไอ ซี อี แล้วก็เอ่อค่าย Unicorn Entertainment ครับ
อืม
ได้แบบว่าเห็นยังไงคะ เรื่องเรื่องเดียวกันหรือเออคนละเรื่องหรือเออยังไง
ก็ต้องรอดูว่าเรื่องเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะกำลังจะได้เริ่มทำแล้ว หลังจากแมนสวงเอ่อเนี่ยพอเสร็จแมนสวงก็เริ่มเริ่มโปรเจกต์จีนนี่แหละครับ
กำลังจะถ่ายเร็วๆนี้แหละครับ
ใช่
ต้องเตรียมเรื่องภาษาอะไรยังไงไหมคะแบบเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมผมพูดไม่ค่อยได้ ผมพูดแค่ บัวไอ้นี่อะไรอย่างนี้เออ
เอ่อ
ยังหยอดอยู่นั้นเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> ก็ต้องไปฝึกภาษาใหม่ครับก็หลายๆอย่าง
ผมก็ได้นิดหน่อยอย่างเช่นแบบเพียวเลี่ยง
อืม เที่ยวเลี่ยงโอ้โห นั่นแหละก็ต้องฝึกภาษาใหม่ครับ นอกจาก
ใช่
skill การหยอดแล้วเนี่ยก็ต้องมี skill การพูดอย่างน้อยก็อะไรที่เป็น
อืม
basic หรืออะไรที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานก็ต้องต้องรีบไป
อืม
catch up
อืม
ต้องถามคนนี้คนนี้ catch up เร็ว
แต่ว่าเขามีเขามีล่าม
ครับ
เขาเขามีล่ามคนไทยที่แปลจีนแล้วเราก็ catch up อยู่กับล่ามแล้วเขาก็จะไป ทำ process ใดๆในฝั่ง
อืม
production ของเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ไปถ่ายทำกันนานไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่นานมากครับก็แค่แบบหนึ่งเดือน อะไรเงี้ยเดือนสองเดือนสามเดือนก็ว่ากันไป
การทำงานกองค่อนข้างโหดเหมือนกันนะที่จีนอะแบบเตรียมตัวกันขนาดนี้
ต้องลองไปดูว่าว่าการทำงานเขาจะเป็นไงคือเพราะว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอ่ะ อย่างเช่นแบบพอเราอยู่ในไทยเราทำแบบนึงแล้วถ้าเกิดว่าเราไปที่นั่นอ่ะ
อืม
เราเอาเหมือนความรู้ที่เราได้ฝึกมาเงี้ย เอาไปลองใช้กับที่นั่นแล้วก็
อืม
เรียนรู้จากเขาเอามาใช้กับเราได้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ยังไงบ้าง <laughs> พี่มายแล้วพี่มายแล้ว
ก็ จริงๆผมว่าก็ทุกทุกทุกเอ่อทุกที่ต้องมีการปรับตัว ผมคิดว่า
ใช่
ถ้าเราได้ไปจีนเราก็คงปรับตัวให้เร็วที่สุด แล้วก็จุดจุดมุ่งหมายของเราการผลิตงานที่มันดีสำหรับคนที่ดูอะครับ
ใช่
ดังนั้น process จะเป็นยังไงก็เรื่องนึง แต่ว่าเราก็ต้อง
อืม
improvise แก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ได้ แล้วก็ไปถึงเป้าหมายให้ได้ครับสำหรับผมนะ
ใช่ แล้วผมว่ามันน่าเจ๋งตรงที่แบบโปรเจกต์ S มันคือเมกะโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดของเขาอะไรเงี้ยเราได้ไปเรียนรู้แน่นอนว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเขาทำงานแบบระดับแบบ
อืม
เรียกว่าฮอลลีวูดจีแล้วกัน ก็คือแบบโหมันเขาทำงานกันกันยังไงจะทำขนาดไหนอะไรเงี้ยอยากเรียนรู้มาก
ครับ
ไปต่อค่ะที่ Dior ค่ะเป็น House แล้วค่ะเป็นไงบ้างคะได้
ครับ
โอ้
ตำแหน่งแล้ว
ไอ้คนเป็น host ชื่ออะไรนะโปพี่จำชื่อไม่ได้
ชื่อไมโปไงเออที่แบบที่เพิ่งไปฝรั่งเศสมา
อ๋อเหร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 อ อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อคนนึงหล่อๆคนนึงเท่ๆเหรออ๋ออ๋อ
ใช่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 รู้จักใช่ปะ
คุ้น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 
อ่าโอเค
อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ ก็ดีใจต้องขอบคุณ Dior อีก แล้วก็เอ่อพี่ๆในวงการแฟชั่น
ใช่
แล้วก็พี่ๆที่เกี่ยวข้องคือ
ใช่พี่พี่สำนักข่าวด้วย
การได้ ใช่การได้ไปร่วมงานกับ Dior ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผมและโปแล้วก็ทีมงานผมว่า
ใช่
เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อจะเป็นวัตถุดิบในการ ผลิตงานด้วยสำหรับผมผมคิดว่าการได้ประสบการณ์ดีๆมันเป็นคุณคุณค่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราอ่ะได้
ใช่ ใช่
มีประสบการณ์แล้วทำอะไรใหม่ๆและที่สำคัญผมได้แรงบันดาลใจเยอะมากกับการไป
ดีออ
กับ Dior ทั้งสามครั้งที่ผ่านมา
ใช่ ใช่
ผมรู้สึกว่าทุกครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโลกมันยังกว้างและยังกว้างมากๆคนเก่งมีทั่วโลก
เออมันกว้างมาก อืม ใช่
แล้วก็คนที่มี passion ทุกครั้งที่เราไปอาจจะเป็น after party หรือก็ตามเราจะเห็น passion ของคนวงการแฟชั่นรวมถึงนักแสดง
แล้วมันมันคือไอ้โปรเจกต์ของ Dior เนี่ยมันก็คล้ายๆกับโปรเจกต์ S ของจีนคือซึ่งเอ่อทาง
อืม
Be On Cloud อ่ะเอ่อเราเคยได้ร่วมงานกับ Dior มาก่อนแล้วเสร็จปั๊บทาง Dior เขาก็ เชื่อ กับการทำงานของทางค่าย Be On Cloud แล้วแล้วแล้วเขาก็เลยได้คุยกันพอได้คุยกันเขาเห็นว่าการทำงานการ วางภาพลักษณ์การวางตัวเงี้ยมันเหมาะสมเอ่อเรียกว่าการเราน่าจะทำงานด้วยกันได้
อืม ครับ
มันมันก็เลยเกิดอันนี้ขึ้นมาก็จริงๆมีการวางแผนกันมานานแล้วว่า step หนึ่ง step สอง step สามจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อในวงการแฟชั่นพี่ๆสื่อทุกที่อย่างเงี้ยแล้วก็แฟนๆที่ช่วย support กันมาอะไรเงี้ยมันเลยเกิดขึ้นได้จริงๆครับแล้วก็เรียกว่าทุกครั้งที่เราไปไม่ว่าจะที่ไหนบนโลกอ่ะแฟนๆให้การตอบรับดีมากก็แบบขอบคุณมากจริงมันเหมือนกันได้แบบ ได้ร่วมงานกับกับคนที่ทำงานแบบระดับโลกอ่ะเราก็ได้เรียนรู้ว่าแบบ อย่างที่ พี่มายบอกว่าแบบคนเก่งเยอะมากจริงๆแล้วเราก็ได้ passion มาทุกครั้ง
ครับ
ว่าแบบจริงๆเราตัวเล็กมากเราตัวเล็กมาก
ครับ
ได้ไปกระทบไหล่ชาอึนอูเนาะน้องโปได้ให้เขาไปสอน
ๆโห
ภาษาเกาหลีด้วย
ผม ผม
ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นอะสมมตินี่ สมมตินี่คืออึนอู ความรู้สึกที่เข้ามาแม่งมีแต่แบบหล่อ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 แม่งก็มาตลอดเวลาครับแล้วก็ยืนมองแบบ โหแม่งแบบแม่งหล่อมากอะแล้วก็แบบเราก็ดูแบบการวางตัวเขาดู ดู ดูการทำงานของของทีมเขาคือแบบโหทีมทีมเกาหลีนี่แบบทำงานกับ professional มากๆจริงๆอ่ะคือต้องยอมรับว่า เขาเขาไปจุดระดับโลกได้นี่คือแบบไม่แปลกใจเลยเขาเขาวางแผนกันมาดีมากแล้วทุกคนรอบตัวคือแบบ ทำงานกันแบบเหมือนเขาวางแผนกันมาแล้วว่าเขาจะต้องการอะไรไปที่ไหนยังไงก็เจ๋งเจ๋งเจ๋งมาก
ก็อย่างที่โปบอกชาที่ดีคือชาอื่นๆส่วนร่มที่ดีคือร่มไทรทอง
<laughs>
ไม่แต่เขาหล่อจริงเขาหล่อจริงแล้วก็แล้วก็
หล่อจริงหล่อจริงแล้วก็สุภาพ
เออเขาเท่ด้วยแล้วก็หล่อแล้วก็
อืม
สูงมาก
ใช่
จริงๆผมผมชอบงานเขาอยู่แล้วที่เขาแสดงก็ พอมีโอกาสเจอก็โอ้เขาเขาสมแล้วแหละที่คนจะชื่นชอบเขาเยอะขนาดนั้น
อืม ใช่ แล้วนี่ก็พี่ไม้บอกเขาว่าผมมาจากประเทศไทยเขาก็เลยว่าสวัสดีครับ
ครับ อ่าใช่
ใช่เขาน่ารักมาก
ครับ
นอกจากชาวจีนแล้วก็ยังได้กระทบไหล่ต่อดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์ก็ไป
แมนด้วย
โอ้คิมโจนส์
เด็กได้
ครับ
คิมโจนเป็นดีไซเนอร์ที่แบบเขามีผลงานดีๆมาเยอะมากอะแล้วพอเราได้ไปเจอเขาก็
อืมอืม
เขา humble มากเขา nice มากเขาแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากเราเลยแบบทำทำให้เรารู้ว่าจากที่เรารู้สึกว่าเราตัวเล็กอยู่แล้วอะพอได้ไปเจอคนระดับเนี้ยทุกคนถ่อมตัวหมดเลย
อืม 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 อืม
มันเลยทำให้แบบเรามี passion ไปอีกว่า
ครับ
จริงๆไม่ว่าเราไปที่ไหนบนโลกอะเพราะว่าความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยอะมันไปได้กับทุกที่อย่างเช่นแบบ
อืมอืม
หลายๆครั้งที่เห็นลิซ่าไปยืนบนเวทีโลกอะแล้วเห็นเขาแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเงี้ยเรารู้สึกว่าอันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่คนไทยมีแล้วแบบเออมันน่าชื่นชมอะไรเงี้ย
อืมต้องบอกว่าคิมโจนส์เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก
อืม
คือไม่ใช่แค่เรื่องการดีไซน์แต่ยังเรื่องของครีเอทีฟต่างๆที่ภาพรวมเวลาได้ได้เจอได้คุยกับเขาครั้งแรกที่เขาทักหรืออะไรเงี้ยเราจะเห็นถึง เป็นคนที่แบบ active thinking อ่ะภาษาผมคือเป็นคนที่เขา
ใช่
คิดซ้ายขวาหน้าหลังแล้วเอามาจัดคือนึกออกไหมพอเป็น creative director เป็น director ของแบรนด์ก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันอย่างที่เห็น แล้วในโชว์เองหลายๆคนคงเคยได้เห็นแล้วแหละ ก็มันมีความพิเศษมันมีความครีเอทีฟมาก
อืม
ก็เจ๋งมากๆครับ
คือพอได้เห็นคนเยอะมากขึ้นเราเลยรู้สึกว่าทุกคนเขาผ่านการวางแผนมาไม่ว่ากับตัวเองหรือกับทีมเงี้ย
อืม
งั้นคนที่ไปยืนอยู่จุดนั้นได้หลายๆคนคือแบบรู้เลยว่าไม่ได้ฟลุก
อืม
แบบ เป็นประสบการณ์ดีๆอ่ะที่ได้เจอพวกเขา
ครับ ครับ
เข้าสู่ teaser แมนสรวงปล่อยออกมาแล้วค่ะแฟนๆชื่นชม trailer เป็นไงบ้างคะ
ประทับใจมากครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นความภูมิคือเอาแค่โปก่อนแล้วกันแล้วก็ทีม คือมันเป็นความภูมิใจในฐานะที่เราเป็นคนไทยมาจากประเทศไทยอย่างเงี้ย แล้วเชื่อว่าการรำไทยหรือวัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะดนตรีหรือว่าการการเต้นรำเนี่ย ทั่วโลกจะเข้าใจตรงกันเพราะอย่างล่าสุดที่ที่ได้ไปเจอคนหนึ่งมาที่เป็นเจ้าของเรสซี เขาก็ เขาก็ประทับใจมากนะทั้งทที่เขาแบบเขาฟังภาษาไทยไม่ออกด้วยซ้ำไอ้เพราะไอ้ไอ้ teaser ที่เขาได้ดูมันมันไม่มีซับแล้วพอเขาได้ดูเขาก็รู้สึกว่าโห มันแบบเราตั้งใจทำขนาดนี้เลยเหรอแล้วแล้วแบบแล้วเราก็
อืม
ตกใจเหมือนกันที่เฮ้ยเขาสามารถเข้าถึงโดยที่เขาแปลภาษาไทยไม่ออกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็น
อืม
international language ได้อะไรเงี้ย
ก็ดีใจครับสำหรับผมผมดีใจก็
อืม
คือทุกคนตั้งใจทำงานมาก
อืม
แต่เหนือกว่าความตั้งใจคือทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งสวยๆงามๆที่เรามีที่เรา capture ไปบวกกับเรื่องราวที่จะทำให้มันมีความน่าสนใจมารวมกัน ผมยิ่งตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเห็นอะไรที่มันค่อยๆปล่อยออกมาสำหรับแมนสรวง ตื่นเต้นในฐานะคนที่ทำด้วยแล้วก็ตื่นเต้นในฐานะคนที่จะดูดังนั้นคิดว่าคนที่จะได้ได้ดูแมนสรวงเร็วๆเนี้ยก็น่าจะมีความสุข
อืม
เพราะเราเห็น process เยอะมากเรารู้ว่าเฮ้ยทุกคนแบบจัดเต็มและที่สำคัญ
อ่าใช่ใช่ อืม
ต่างชาติเองก็จะได้เห็นอะไรที่สวยๆงามแล้วก็ดูสนุกสนานด้วยครับในเวลาเดียวกันครับ
อืม
แผนโปรโมทต่อไปจะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแผนโปรโมทแผนโปรโมทต่อไปเป็นยังไง
แผนโปรโมทยังไงบ้างครับข้างๆเห็นขอคิวทุกวันเลยครับเอายังไงดี ก็มีการโปรโมทที่ อัดแน่นแน่นอนเพราะว่าผมดูจากตารางงานของตัวเองแล้วครับก็
ใช่
<laughs> ก็ก็แน่นครับแน่น
ก็ก็เยอะ เราก็พยายามจะไปให้ได้มากที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
เราเราจะพยายามเข้าแบบเข้าจีนเข้าฝั่งอาหรับิกเข้าฝั่งตะวันตกตะวันออกทุกทุกที่ให้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรเงี้ยเพื่อที่
อืม
เชื่อเชื่อว่าคนไทยเชื่อว่าคนไทยทำได้ครับ
คือการจะไป
อืม
ฉายเป็นฟิล์มที่โรงของเขาเลยมันมีมันมันมีตัวกลางเนาะ distributor ก็ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ Be On Cloud แต่ถ้าใครกำลังลังเลอยู่ จริงๆก็ยังขายแต่ขายบนพื้นฐานความจริงก็คือมันเป็นหนังที่ที่ผมคิดว่าดีมาก แล้วก็ดูสนุก ในเชิงในเชิงคุณภาพก็ดี
ใช่
ในเชิง entertainment ก็ดี ก็
ใช่
ขายเยอะยังไงก็ลองดูได้ครับ ยี่สิบสี่สิงหาคมครับ
ใช่ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงแมนสวงเนี่ยต้องนึกถึงเอ่อทรงวาด เพราะว่าทางนั้นก็จะมีแบบพวก
อืม
exhibition จะมีนู่นนี่นั่นที่ที่มันเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในหนังของแมนสวงเนี้ยแล้วพอเราเราไปเสพตรงนั้นปุ๊บแล้วพอเราไปดูหนังมันก็จะอินและเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
พอจะถึงตอนนี้พอจะเล่าเรื่องย่อคร่าวๆของแมนสรวงให้ฟังได้ยังคะ
ก็ เรื่องย่อ
teaser ตัดสับเลาะแค่ไหนคะ
เออยังไง
เรื่อง จริงๆจริงๆมันมีความจริงอยู่ในนั้นแหละ คือก็เรื่องเรื่องย่อมันมันคือเขมเขมคืออโปเองที่ อ่าที่เล่นเป็นไพร่แล้วต้องการเลื่อนชนชั้นทางสังคม แล้วเนี้ย
อืม
เขาใช้การรำเนี่ยเป็นสิ่งที่เขารักในการเลื่อนชนชั้นทางสังคม แล้วเขามีโอกาสได้เข้าไปในแมนสวง แมนสวงเนี่ยคือสถานที่หนึ่งที่ใครจะเป็นอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ได้
อืม อืม
อยากจะเป็นใครก็ได้ อยู่ในนั้น แล้วมันเลยเจอเรื่องราวต่างๆ
อืม
มากมายเงี้ย งั้นให้ไปติดตามว่าในแมนสวงมีอะไร
อ่าถูกต้องครับตามนั้นเลยครับ
อ่ะพี่มันพี่มายจะไม่
ถูกต้องครับ
spoil สักนิดเหรอคะ
ขนลุกแล้วครับ <laughs> มันมันเป็นหนังด้วยนะมันแบบ spoil นิดนึงมันรู้หมดเลยนะ
เออเออมันรู้เลยมันรู้เลย
อ่ะแบบประโยคเดียวก็ได้พี่ไมค์ค่ะ
มีคนตายในเรื่องครับ <laughs> มีคนตายในเรื่อง
อ๋อ
ขนลุกจริงนะกลัวมากเลยเพราะสมัยก่อนคินพอสที่เผลอ spoil ไปก็คือโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะบางอย่าง
เรียกมามานี่ดิมานี่ดิ
ก็ก็ก็อยากให้ดูสนุกด้วยแหละครับ เอ่อก็ยี่สิบสี่สิงหาคมเร็วๆนี้ฝากด้วยแป๊บเดียวเอง
ครับ ครับ
สองสาม ชั่วโมงก็ผมว่าเป็นสองสาม
ก็จบ
ชั่วโมงที่จะทำให้คุณค่าของ สองสาม ชั่วโมงนั้นมันเต็มอิ่มแน่นอนครับ
อืม